ว้าว เย็นหัวซะนี่กระไร <laughs> นี่รถใครแล้วเนี่ย ผมสามารถที่จะขโมยได้หรือเปล่า เอ้ยอย่าทำตัวลับๆล่อๆนะ อ๋อยืนได้ละ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่น่าจะเป็นเรือ น่าจะเป็นอู่เรือ น่าจะใช่นะ แล้วดูเหมือนจะมีงานปาร์ตี้ มีผู้คนเยอะแยะเลย น่าจะมีงานปาร์ตี้อยู่ในเรือ อ๋อผมเดินขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า เออพี่ครับ พี่ พี่ทำอะไรครับเนี่ย
Quickly, try and lose them and change your disguise.
โอ้ย โอ้ย ผมขอโทษ
Mister.
ผม
Nobody wants to get hurt here.
ผม
Be a dick about this.
ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ โอ้ย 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 เชี่ยอะไรของกูเนี่ย และนี่คืองานปาร์ตี้อันหรูหรา ผู้คนมากมาย คุณสามารถสั่งเครื่องดื่ม และชิลไปกับบรรยากาศ ดื่มด่ำไปกับเสียงเพลง และไม่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย โอเค สวัสดี ผมง่วงนอน นอนไม่หลับ
You are definitely not coming through here. Please, move along.
เออ
Sir, you heard him.
คุณลุงครับผม ผมขอขึ้นไปข้างบนได้ไหม
Hey, pal, you can't be here.
ครับ ผมขอขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
Hey, you can't let we speak the same language, sir.
ทำไมอ่ะ
Look, you're really pushing me, sir. Now get out.
ผมขึ้นไปข้างบนไม่ได้เหรอ
Acting like an idiot, sir.
โอ้ ย
I'm gonna have to arrest, fire at will.
ผม ผมขอโทษ no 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 ผมไม่ได้ตั้งใจ ว้า บ้าบอที่สุด เออลุง ลุงครับ ลุง
Didn't your mama teach you manners?
ขึ้นไปข้างบน เอ้ย โอ้
Okay. What the hell?
เฮ้ย <laughs> อะไรวะนะ เอาละในเมื่อไม่ให้ฉันขึ้นไปบนเรือ ฉันหาทางขึ้นเองก็ได้ ฉันไม่ง้อแกหรอก เจ้ายามโง่ พลังตาเหี่ยว อืม นั่นคือเป้าหมายของเรา ฉันได้รับภารกิจมา ฉันจะต้องขึ้นไปข้างบนนั้นเพื่อไปทำการจุกรูคนที่สีแดงๆตรงนั้น โอเค ได้เลย ในเมื่อไม่ให้ฉันขึ้นไป ฉันก็จะแอบขึ้นไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เฮ้ย เงียบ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  เงียบเงียบ ขอโทษนะครับคุณลุง ผมต้องทำจริงๆ ผมไม่มีทางเลือก <laughs> เออลุงครับเดี๋ยวผมเอาเอาชุดมาคืนแล้วกันนะครับลุงแต่คุณลุงจะมานอนตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมช่วยครับลุงผมจะช่วยให้ลุงนอนในที่อบอุ่นกว่านี้ ซึ่งนอนในห้องน้ำได้ลุง ลุงอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณภาพชีวิตโคตรดีลุงครับเดี๋ยวผมกลับมารับนะครับลุงนอนในห้องน้ำไปก่อนจะว่าไปแล้วเราก็หลอกกันแล้วเนี่ย เออสวัสดีครับ อื มสวัสดีครับผมเอ่อผมจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไงฮะ
Really nice, man.
คุยกับใครวะเนี่ย
You've been compromised. Quickly, try and lose them and change your disguise.
โอ๊ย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 ผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ จะว่าไปแล้ว เราก็ไม่ควรทำแบบนั้น
Right through your disguise, so stay out of his line of sight. You're in.
สวัสดีครับสาวๆทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
Watch where you're going.
มาปฏิบัติหน้าที่นะฮะผมขอเข้าห้องน้ำหญิงหน่อยได้ไหมฮะ บรรยากาศช่างคึกคืนจริงๆเลยโอ้ดูสระน้ำนั่นสิว้าว
Side. Doesn't everybody these days?
Either that generous host.
ไม่ใช่สระน้ำ
Isn't that what I just said?
หลอกกู โอ้คุณหล่อจังเลยครับผมเอ้ยสวัสดีพวก เอ้ย
Pushing it.
สวัสดีพวกเฮ้ยนายพวกนายชื่อ
Huh?
อะไรกันน่ะ
Push me again and see what happens.
ดูจากรอบๆแล้วนี่น่าจะไม่ใช่น้ำซึ่งเรือนี้ก็ไม่ได้อยู่ในน้ำซะด้วยนะสิลบไปพนม ลบลบลบ
Mister Mechanic.
วิ่งฝ่าผู้คน
Huh.
อุ้ย เรามาถึงแล้วสวัสดีครับพี่ชายขอเครื่องดื่มแรงๆกระแทกปากหน่อยได้ไหมครับพี่ชายแล้วนายจะเอาอะไรล่ะ
That is your
ผมขอเป็น อาร์ เจ Big Cola ได้หรือเปล่าไอ้โง่เขาเลิกผลิตไปแล้วอ๋อขอโทษ โอ้ดูแม่สาวแว่นคนนี้สิ เยี่ยมไม่สิเราจะมาลังเลแบบนี้ไม่ได้ เราต้องทำภารกิจนั่นไงภารกิจของเรา อืม
Whoa, occupied, okay?
<laughs>
That's...
อืมอืม <laughs> แกล้งคนนี่มันสนุกจริงๆ อืมทางนี้ไม่น่าจะขึ้นได้นะ พอดูจากคุณรปภแล้วจ้องตาเขม็งเลยเชียว มีทางไหนที่ผมจะขึ้นได้บ้างนะ ทำอะไรกินครับเนี่ยดูท่าทางอร่อยดีนะครับเนี่ย อ่ะ ไม่คุย ไม่คุยกันเลยในเมื่อชุดยามไม่สามารถจะขึ้นไปข้างบนได้ผมขอเปลี่ยนชุดหน่อยละกันนะครับ
Okay.
ฉันจะให้นายนอนอย่างนี้ไม่ได้นะนายต้องเข้ามาอยู่ในนี้ โอเค นายกินอะไรของนายน่ะ เมื่อกี้ฉันใส่อะไรลงไปน่ะยาพิษหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันพอแต่งตัวแบบนี้แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเอ่อพี่ครับผมจะขอขึ้นไปตรวจตราข้างบนหน่อยแล้วกันนะครับได้เลยไอ้โง่โง่พ่อแล้วนี่คืออะไรแล้วเนี่ยที่วางทับกระดาษอย่างนั้นน่ะเหรอ เก็บเลย
To get out of the game while you still can.
สวัสดีครับผม
The sparrow cannot die.
You're not a superhero.
ภารกิจของฉันนั้นคือต้องจัดการ
No.
คนนี้สินะ
My wife is very insistent about that.
<laughs> ได้เลย
Shall we?
ลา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 
Yes, please, uh, lead the way.
Nice impression. If we win, you can fix me a drink. Sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white.
ฉันจะเดินตามเข้าไปแบบเนียนๆ
Hmm. Clearly, Ritter doesn't want to be disturbed.
ถ้าพี่สองคนเฝ้าประตูแบบนี้เนี่ยผมเข้าไปไม่ได้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้น ผมต้องปีนเข้าไป
Most of my clients are art collectors.
อึ๊บ อยู่กับใครเนาะ
Mister Ritter, more of a revolution.
Almost there.
ถึงเวลาแล้ว
Post, but whoever makes it tomorrow,
ที่ฉันจะต้องฉายแสง
if this reactor
บนหัวของฉันว้ายไม่ใช่ เอาละถึงเวลาแล้ว
he thought of it yet.
ฉันต้องจัดการให้ได้
Now head calmly towards an exit.
One of
<laughs>
I have to tell you, I, I.
หืมภารกิจเสร็จสิ้น
You have been compromised.
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
Try and lose them and change your disguise.
ลืมเก็บปืนลืมเก็บปืน ลืมเก็บปืน ลืมเก็บปืน ลืม ลืมเก็บปืนกูลืมเก็บปืน